ในวันนี้ครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้ให้โอกาส มอบธรรมะ มีโอวาท ซึ่งเป็นเหตุ เป็นปัจจัย เป็นผล ของการที่ท่านถามอาตมาว่า เมื่อวานเย็นเนี่ย ใครไม่มาทำวัดเย็น อาตมาก็ต้องตอบ ก็บอกไป ท่านก็ถามว่าองค์นั้นองค์นี้มาหรือเปล่า ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้อมูลนี้เกิดขึ้น หลวงพ่อท่านก็ได้ให้มาว่าพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ให้เรายึดมั่น ถือมั่นปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติ เปรียบเสมือนเราจะข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรฉันใด เราจะข้ามวัฏฏะสงสารก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องมียานมีพาหนะ ก็ต้องมีข้อวัดปฏิบัติ ถ้าเราจะข้ามมหาสมุทร ถ้าเราไปปล่อยเรือปล่อยยาน เราก็จะจมน้ำตาย เราก็อย่าไปว่าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ การที่เราจะไปพระนิพพาน เราก็ต้องมีข้อวัดปฏิบัติ ที่ขลัง ศักดิ์สิทธิ์ มันจะขลังมันจะศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่ทุกท่านทุกคน ตั้งใจประพฤติปฏิบัติกัน ยกตัวอย่างเช่นเราเดินทางไกลเนี่ยกลับมาเหนื่อยๆแล้ว ก็ปล่อยวาง ไม่ทำข้อวัดปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้เราทำอย่างนี้ พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์บอกว่า เราทำอย่างนี้ใช้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง ต่อจากนี้ไปก็จะพยายาม ที่ผ่านมาหลายปีก็รู้ตัวเองยังไม่ขลังไม่ศักดิ์ไม่สิทธิ์ เพราะมันชอบตามใจชอบฟรีสไตล์ มันฉลาดจริงมันเก่งจริง แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ ทีแรกก็คิดว่าตัวเองฉลาด คิดว่าสัมมาปฏิปทา คือทางสายกลาง เป็นทางสายกลางของเรา แต่คิดไปคิดมาแล้ว มันไม่ใช่สายกลาง มันต้องแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง ตอนเช้าตีสามมันยังอ่อน ยังแอ ยังงอนแง่นคลอนแคลน ชอบเลื่อนตั้งนาฬิกาปลุก เลื่อนไปเลื่อนมาตีสี่ก็ไม่ทัน นะมันยังไม่สู้ มันยังขออีกหน่อย นะมันยังไม่ปรับปรุงตัวเองเต็ม100% มันยังเป็นคนขี้ขลาด มันยังเป็นคนกลัวอยู่มาก อยากเจริญอยากก้าวหน้าแต่ไม่อยากปฏิบัติ มันเก่งมันหลีกเลี่ยงแก้ตัวเก่งมันฉลาดมาก มันมารยาสาไถมาก พระพุทธเจ้าบอกเรา ข้อวัดปฏิบัตินี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ท่านอย่าเป็นคนอ่อนแอ ถ้ารักตนเอง เมตตาตนเองต้องทำข้อวัดปฏิบัติเข้มแข็ง พระพุทธเจ้าท่านรักเราเมตตาเราสงสารเรา เห็นเราเหน็ดเราเหนื่อย ในการสู้ทนทำความเพียร ในการประพฤติในการปฏิบัติ การปฏิบัติมันยากมันลำบาก แต่ด้วยเหตุจำเป็น สิ่งที่ยากลำบากมากกว่านั้นก็คือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จึงเมตตาสงสารพวกเรา ถึงจะเหน็ดถึงจะเหนื่อยก็พากันประพฤติปฏิบัติ เมื่อพระพุทธเจ้าเมตตาเรา เราก็ต้องเมตตาเราเอง ทุกท่านทุกคนให้เพิ่มความหนักแน่น ความเข้มแข็งให้กับตัวเอง ให้กับปฏิปทา กับตัวเอง การปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ของง่าย มันไม่ใช่ของกล้วยๆมันต้องแลกด้วยชีวิต ทำความดีมันต้องแลกด้วยชีวิต ทำไมถือว่าอย่างนั้น ต้องสู้ต้องอดต้องทน ต้องบากบั่น ถ้ามันจะตาย ก็ให้มันตายด้วยการทำความดี อย่าให้ตัวเองต้องติเตียนตนเองว่า ตนเองเนี่ยมันแย่ แค่นี้ก็ยังไม่ออกไปนั่งสมาธิ ทำวัดสวดมนต์ ให้มันตายไปเลย ในการทำความดี อย่าถืออภิสิทธิ์ว่าตัวเองเดินทางไกล อย่าไปถืออภิสิทธิ์ว่าตัวเองกำลังทำงานสงฆ์ทำกิจสงฆ์ ถ้าไม่อย่างนั้น มันจะได้อย่างหนึ่ง มันก็จะเสียอีกอย่างหนึ่ง ความเคยชิน ที่พวกเราและท่านปฏิบัติมา แสดงว่ามันอ่อนแอ แสดงว่ามันไม่รอบคอบ มันเลยจะไปในร่องเก่าไปในทางเก่า แม้แต่ถืออภิสิทธิ์ว่า เรานี้มันบวชมาหลายพรรษา มันทำมามากแล้ว ก็ต้องให้โอกาสผมบ้าง ความแก่ความเจ็บความตาย มันไม่ได้ให้โอกาสเราหรอกนะ ครูบาอาจารย์ให้เราถือขลัง ให้ศักดิ์ให้สิทธิ์ ในเรื่องอย่างนี้ จะแสดงถึงความแข็งแรงแข็งแกร่ง เป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้พระรุ่นน้อง หรือผู้บวชมาภายหลัง ว่าพระเขา ไม่อ่อนแอกัน เขาไม่ขี้เกียจ ไม่เอาสิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้ มาเป็นที่อ้าง คนที่ฉลาดเนี่ย มันบกพร่องในส่วนนี้ มันมีปัญหาในส่วนนี้ มันมีเหตุมีผล ที่แท้จริงงานนี้เราแพ้เสียแล้ว เราเสียรู้มาตั้งหลายปีแล้ว เอาชีวิตถวายต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ เราอย่าได้ติดสุขติดสบาย อย่าได้พากันหลง มันจะเกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญาแล้ว พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า เราพากันหลง หลงทางเสียเวลา หลงไม่พัฒนา ก็หมดอนาคต ทุกๆคนทุกๆท่าน ต้องผ่านในเรื่องนี้ ความผิดพลาดก็ถือว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ของเรา เป็นครูเป็นอาจารย์ของเราอย่างหนึ่ง นะถ้ามันไม่โง่ เราก็ไม่ได้ฉลาด ล้มก็ต้องลุก ลุกขึ้นก็ต้องเดิน พระพุทธเจ้าท่านให้เราลงรายละเอียดทางจิตทางใจ เราอย่าไปคิดว่าเราแย่แล้ว เราตายแน่ มันจะไปพระนิพพาน หรือว่ามาทำทุกกิริยากันแน่เนี่ย ความคิดอย่างนี้แสดงว่า อาการของจิตของเรามันอ่อนแอ เมื่อร่างกายของเรามันไม่สบาย เราต้องทำใจของเราสบาย เราพยายามมาแก้ที่จิตที่ใจของเรา เราแก้ยังไงแก้ที่จิตที่ใจของเราเนี่ย นะที่มันทุกข์มันยากมันลำบาก เพราะใจของเรา มันฝืน เพราะใจของเรามันต่อต้าน เพราะใจของเรามันไม่พอใจ มันเคยบริโภคแต่อารมณ์ทางโลกียะ บริโภคแต่อารมณ์ของสวรรค์ เมื่อจะให้มันบริโภคอารมณ์ของพระนิพพาน คือสิ่งที่ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ คือจิตใจ จิตใจที่มีแต่ความสงบไม่ปรุงแต่ง ไม่วุ่นวาย ถ้าเราเอาความสุขทางเนื้อทางหนัง ทางอยู่ทางกินนี้แล้วก็ มันไม่ใช่ที่สุดแห่งกองทุกข์ เราเดินจงกรม ทั้งวัน ถ้าเราไม่ปรุงแต่ง เราจะทุกข์ไหม เราก็ไม่ทุกข์นะ เรานั่งสมาธิทั้งวัน ถ้าเราไม่ปรุงแต่ง เราจะทุกข์ไหม มันไม่ทุกข์ มันมีแต่ความสงบ ความดับทุกข์ ถ้ามันเจ็บ แค่ตาย ถ้ามันรู้จักรู้แจ้ง ถ้ามันแก่ ถ้ามันเจ็บถ้ามันตายเราก็รู้จักรู้แจ้งยอมรับสภาพตามความเป็นจริง เราไม่ต่อต้าน เราไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งนั้น ความทุกข์จะมาจากไหน ลักษณะความคิดอย่างนี้ทำให้ตัวเองเกิดสัมมาทิฏฐิ เกิดความฉลาด สักกายทิฏฐิ ก็คือความถือตัวถือตน เอาตนเป็นใหญ่เอาตนเป็นประธาน พระพุทธเจ้าสอนเราให้เอาธรรมะเป็นใหญ่ เพราะไม่มีใครใหญ่กว่าธรรมะ เพราะธรรมชาติคือความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีตัวไม่มีตน ไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีผู้หญิงผู้ชาย เราเกิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็แก่ตาย ท่านให้เราปรับใจเข้าหาธรรมะ พยายามฝึกฝนตนเองสร้างบารมี กลับมาหาตัวเอง กลับมาหาใจของเรา คนเรานี้น่ะ สิ่งที่สกปรกที่สุดก็คือหัวใจเรา สิ่งที่ว่าปฏิกูลที่เรามองเห็นภายนอก ก็ไม่เท่ากับหัวใจเรามีสักกายทิฏฐิ หัวใจของเรา ถือตัวถือตน ใจเรานี้ถ้ามันไม่ละอายต่อบาป ไม่เกรงกลัวต่อบาป ใจอย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็นใจสกปรก เป็นใจที่จะต้องแก้ไข เราจะแก้ไขอย่างไร อันไหนมันดีเราก็คิด อันไหนไม่ดีเราก็ไม่คิด อันไหนดีเราถึงทำ อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ทำ การปฏิบัติธรรมะ เราไม่หวังประโยชน์ภายนอก เรามุ่งมรรคผลนิพพาน เพื่อให้ตนเองกราบไหว้ตนเองได้ คนอื่นเขาไม่รู้จักเรา เท่ากับตัวเราเองหรอก สักกายทิฏฐิอัตตาตัวตนถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่หลวง เป็นเรื่องที่เราจะต้องแก้ไข เราจะทำอะไรทุกอย่างก็ต้องตั้งนะโม นะขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า นะพระธรรมพระสงฆ์มาใส่จิตใส่ใจของเรานะ เพื่อให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีในจิตในใจของเรา เราจะได้ ละ มานะทิฏฐิ อัตตาตัวตน ออกไปจากจิตจากใจของเรา เอามันออกไปจากจิตจากใจของเรา ข้อวัดปฏิบัติ ปฏิปทาที่เราได้รับจากพระพุทธเจ้า ไม่ว่าแนวความคิด คำพูดการกระทำเป็นสิ่งที่สำคัญ นำทางเรา นะเข้าถึงความดับทุกข์ เพื่อเป็นหลัก การเป็นจุดยืนในการสร้างเหตุสร้างปัจจัย ในการสร้างมรรค เป็นการเดินทางทางจิตทางใจทางคุณธรรม เป็นการให้อาหารใจ สิ่งที่สำคัญของเราที่สุดก็คือการประพฤติปฏิบัติ ทั้งกายวาจาและจิตใจ นะสักกายทิฏฐิคือความถือตัวถือตนของเรานี้มันมีมากนะพระพุทธเจ้าก็ให้เราพิจารณาร่างกายของเราเยอะๆพิจารณามากๆแยกออกเป็นชิ้นๆเหมือนอะไหล่รถยนต์จนหมด แล้วก็ประกอบใหม่ นักปฏิบัติต้องทำอย่างนี้บ่อยๆทำทุกวัน มันจะได้บรรเทาทิฏฐิมานะอัตตาตัวตน พยายามฝึกปล่อยฝึกวางสลับกันไปนะ เราทำอย่างนี้ ดูเหมือนจะไม่ได้อะไร ไม่เกิดประโยชน์แต่การประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ เกิดสาระมากเกิดประโยชน์มาก ทำไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆไม่ต้องใจร้อน มันต้องอาศัยระยะเวลา เพื่ออบรมบ่มอินทรีย์บารมีให้แก่กล้า เราปฏิบัติของเราไปเรื่อยๆ ใครจะรู้จะเห็นหรือไม่เห็นก็ไม่เป็นไร การให้คติ หาให้สติเรื่องความอ่อนแอในเช้าวันนี้ ที่จะได้ปรับปรุงปฏิปทา ที่ครูบาอาจารย์ ได้มอบหมาย ให้มาพูดโอวาท วันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลานะข้อวัดข้อปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ฝากไว้ นี่ก็เพื่อเป็นการ ละพยศ ลดทิฏฐิ ลดทิฏฐิมานะของเราเพื่อจะเป็นแนวทาง ประพฤติปฏิบัติ ปิดรอยรั่ว ปิดรูโหว่ ที่เราพากันมองข้าม ทำให้อินทรีย์บารมีของเราไม่แก่กล้า ก็พอสมควรแก่เวลา ขออำนวยอวยพร แด่ทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขกายสบายใจ นึกคิดสิ่งใดที่เป็นสัมมาปฏิบัติแล้วก็ขอให้เจริญงอกงามได้มีดวงตาเห็นธรรมะคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ